พูดพร้อมกันทำไม
ไปแกะทุเรียนเดี๋ยวเขาไปล้างมือ
จะได้กินไหมเนี่ยเนี่ยพี่จุ๋มพี่จุ๋มอันนี้ใช่ไหม
อันนั้นต้องเอาปลายมีดแหลมค่อยๆใช่ค่ะ
ค่อยๆเลยฮะ นี่เหรอ
ค่อยๆค่ะนั่นแหละค่อยๆตัดลงไป นั่นแหละ
ยังไงก็โดนเม็ดอะถ้าตัดเนี้ย
คว่ำคว่ำลงก็ได้ค่ะ
คว่ำลง
เพราะว่ามันไม่มีเนื้อให้โดนนะนั่นค่อยๆกรีด
ไม่มีได้ไงมันนูนอยู่เนี่ย
นี่นี่นี่น้องหมาค่อยๆกรีดไป
มามา มามาชีมา
พยายามอย่าให้ปลายมีดถึงเนื้อไง นั่นแหละ
แล้วมันจะออกยังไงอะพี่จุ๋ม
เดี๋ยวเราก็แหกออก อย่าให้ปลาอ่ะอย่าลึกอย่าลึกค่ะอย่าลึก
ระวังมือ
พี่ก็ลุ้นไปด้วยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
นั่นแหละเบาๆ ระวังมือฝั่งนู้นคุณคิมอย่าผลักมาใส่น้องนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้พี่จุ๋มซูมซูม
ซูมซูม
สวยไหมสวยไหมเฮ้ยบีกินไม่ได้มันหามมากเลยอ่ะ
ซูมซูมซูมนั่นแหละนั่นแหละ สุกสุกสุกค่ะสุกแล้ว
บีบีโอ้ย
คุณมานั่นแหละนั่นแหละสุกแล้วค่ะคุณคิม
โอ้ยอ่ะ ทำไมมันแข็งโป๊กเลยอ่ะพี่จุ๋ม
งามไหมคะ
อุ้ยอันนี้
มือซูม
อ่า
งาม อุ้ยสวย
แล้วก็เอามีด
พี่จุ๋มแข็งมาก
เอามีดตัด
พี่จุ๋มซูมเหงื่อหน่อยดิ
แล้วก็ ปึ๊บ
กว่าจะได้ทั้งอันนะครับนับถือพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับผม
เหงื่อตก
รู้งี้ไปซื้อแล้วให้ปอกให้ดีกว่า
พี่กินไม่ได้พี่จุ๋ม
แข็งเลยเหรอคะ
จริงเหรอ
แข็งมากแบบ
แสดงว่าเราต้องรออ่ะ
ลูกนี้อย่าเพิ่งไปเล่น
เดี๋ยวดิ
ก็เขา เขาบอกว่าให้เคาะอ่ะ เคาะนะปอกปอกปอกอ่ะ
บีเราชอบกินเละอ่ะจริงๆเราชอบกินแบบปลาร้าปลาร้า แข็งปลาหัวหมาได้เลยนะ
แล้ว
เบ๊
แล้วมันจะแล้วมันจะทำไงอ่ะ
ไม่สุกแล้วค่ะคือแกะเลย
แก่แล้วแก่เลย
ใช่ค่ะ
กินไม่ได้
เอาไปคุมไม่ได้เหรอ
กินได้วางไว้ก่อนแกะใส่กล่องไว้ก่อน
พี่จุ๋มไปคุมก่อนได้ไหม
ไอ้ไอ้ที่ยังไม่ผ่ามีไหนโดนมั่งคะ
อันนี้ได้ไหม
อันที่ยังไม่โดนเก็บได้อยู่
อันนี้ต้องเก็บอันนี้ต้องเก็บ
ค่ะอันที่ยังไม่โดนเก็บได้
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยเล็มมันก่อน
ใช่ค่ะ
เราจะเอาอีกลูกหนึ่งไหมหรือว่า
ไม่เอา
ค่ะอันนี้ไว้พรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยเล่นก็ได้ค่ะ
ต้องเอาตากแดดไหม
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
ต้องเอาไปแบบไปคุมไปห่อแล้ว
คุณกีมระวังมือเอามีดเอามีดเอามีดตัดข้างล่างก่อนให้คุณหมากตัดให้ เอ่อตรงตรงกลางอ่ะตอนเรียกว่าแกนใช่ไหม เอามีดระวังมือ
เบียร์มือออก
เอาไปทอดไปได้ไหมเราทุเรียนทอดได้ไหม
เบียร์มือออก
อร่อยนะ
เอา
แบบเนี้ยเขาเอาไปทอดไหม
อ๋อ เขาไปเผา ตอนนี้เขาฮิตทุเรียนเผา
อันนั้นมันมันหรือเปล่า
ทุเรียนเผา
จริงเหรอ
ใช่
เผาที่ไหนคะ
เผาเนี่ยอุ้ย
คุณคิมเผายังไง
ดูดิแข็งโป๊กเลย
เราเคาะพลาด
โหแต่ละคน นี่เชื่อไหมครับคุณผู้ชมว่าเราเคาะกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหู บอกว่ากินได้แล้ว
ไม่ได้กินไม่ได้กินทุเรียนเลย
มา
ใส่
โอ้ นี่ต้องยังไง
ใช่นั่นแหละคุณหมากต้อง
มีระวังนิ้ว
ระวังคุณหมากเอามือออก
มือออกอะ
โดนเนื้อไปแล้ว
เนื้ออะไร
เนื้อทุเรียน
โดนเนื้อไปแล้วค่ะ <laughs> ครึ่งเล็ก
โอ้ย
เอามีดเอามีดค่ะใช้มีดเอากินลอง กรอบ เหมือนมะม่วง
ไม่กิน โอ้ไม่ได้กินทุเรียนเลยอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวโทรสั่งเลย
สั่งใหม่
เจ้าไหนเอ่อแอดมาเลยนะครับ
อีในนั้นยังมีอยู่
ขอหวานกรอบนอกนุ่มใน
ไม่ได้กินแล้วลูกเนี้ย
โอ้ย
ไม่ไม่เราก็เราก็มีโอกาสที่จะมีอันเอาลูกนี้ไงแล้วก็เดี๋ยวอีกสองสามวันค่อยแกะ
ได้ เขาอยากกินวันนี้อ่ะ
สั่งสั่ง
ไป
สั่งเลยค่ะ
สั่งเลยครับ
ร้านทุเรียน บอกร้านทุเรียนเขามา
ร้านทุเรียนมาเลยฮะทักมาหน่อยฮะ
มีแนะนำไหมคะ <laughs> มาคอมเมนต์เลยค่ะร้านทุเรียน ส่งมาได้เลยค่ะส่งวันนี้ดีละดีมากเลยเพราะอยากกินวันนี้ อยากกินตอนนี้
อันนี้คือหมดแล้วนะ หี
นั่นไง
โอ้ยนิดเดียวอ่ะ
แงะออกมา
มันไม่สวยเลยเดี๋ยวอีกสองวันมาแก้ตัวใหม่ไป
ตาดา
บอกแล้วว่าสำเร็จแต่ว่า รูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ดีครับ ไม่ใช่อาจจะไม่ดีเลยล่ะ
อ่ะพี่จุ๋มกิน
อ่ะพี่จุ๋มพี่จุ๋ม
อันนี้บอก